สวัสดีลูกค้าร้านผมทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่กับอาแปะกันบ้างแล้วนะ เริ่มต้นด้วยการขุด ถ่านหินก่อนเลยแล้วกัน เอาละครับก็ เป้าหมายต่อไปนะครับ ถ้าเท่าที่ผมจำได้ก็คือเราจะไปทำ อะไรนะ โรงนาใช่ไหมน่าจะชื่อโรงนาสักสักชื่อ เฮ้ยวันนี้เราปล่อยไว้เอาอืมแต่หัววัน ห่างหายไปนานคิดถึงไม้เรียวใช่ไหม อ่ะมีลูกค้ามาไปยิงฉุบก่อน ขอเป่า ยิงฉุบก่อน ฮาดา ต้องได้ เมื่อกี้ อ่าทางเดินที่เราทำไว้นะครับผมคือ ถ้าเราไม่เอาไปทำไม่ทำอะไรกับมันคือเรียกว่าไงนะ พืชมันจะโตหญ้ามันจะโตนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นหญ้ามันโตแล้ว เฮ้ยเราอ๋อเราต้องเอาไอ้นี่มาวาง อ่าอะไรนะ หินหิน ให้รู้ว่านี่คือทางเดิน และหญ้ามันจะไม่โตโอเคได้ ทีละอย่างครับผม เฮ้ย ทำเข้าไป นี้บาเล่เราเพียบเลยนะครับผมปลูกมาเตรียมพร้อมเสมอ เอ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำ พื้นหินกันครับ จะมาโปะ ทางเดิน ดูก่อนว่าพื้นหินใช้อะไรบ้าง ต้องอะไรเอ่ยอันนี้ไหมลงหิน นี่ถนนหินนะครับ โอเคสิบเอามาก่อน ใช้หมดหรือเปล่าไม่รู้หรือขาดเหลือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้เราก็ไปขุดตรงนี้ก่อนที่มัน โบโบ ขุดคืนก่อน บินมาไม่ทัน เอ้ย ขุดคืนก่อน สิบไม่น่าพอนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ขุดเลย มัน ห่างหายไปหลายวันน่าจะคิดถึงไม้เรียวกันนะ <laughs> น่าคิดถึงไม้กวาดกันนี่ กดเงินใหญ่เลยจิ๊ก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  อันนี้จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งผมคือ เหมือนกับว่าลูกค้า ห้องพักอีกห้องหนึ่งไม่ยอมเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้อง ดูทีนึงนะฮะ อันนี้เรื่อง เอ่อ อะไรนะ อาหารนะครับผมไว้ใจได้ เพราะว่าตอนนี้สต็อกไว้ในตัวเยอะ แต่เดี๋ยวเราไปเช็คร้านก่อนว่ามีอะไรขายบ้างวันนี้ เฮ้ย ไก่ก็สต็อกไว้เต็มตัวเลยนะครับ พร้อมที่จะสร้างอีกโรงเรือนหนึ่งอีก อีกเล้าหนึ่ง มาแล้วครับเจ๊ วันนี้เจ๊ขายอะไรบ้างครับ ลุงกับผมมาหาก่อนช่วงนี้ ยังไม่มีตังค์ นี่คุยกับเจ๊ดีกว่า เจ๊มีอะไรขายบ้าง เจ๊จะรีทุกอาทิตย์หรืออย่างไร งั้นก็มาปล้น เฮ้ย ไม่คุยด้วย จะมาปล้นไม่ได้มาคุย เดี๋ยวไปเก็บส้มต่อ โอ้ยบัสแก่แล้วใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเก็บผลไม้ให้ เก็บให้เดี๋ยวมันรกต้นไม้เต็มต้นเปล่าๆ ไม่เก็บก็ไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวใช้ให้ด้วย นี่คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือมันห่างหายไปนานมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นกับเอะอะเนี่ย อื้อหือ มันเคี้ยว อยากจะแบบว่าหวดติดกำแพงแล้วหวดไม่ให้ไปไหน มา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  เอา ไหนลุกไปไหนละ มันกี่ดังแล้วเนี่ย ดังกี่ทีแล้วเนี่ย ฮะ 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 มันอะไรกันนักกันหนาฮะ อืม เหมือนเบียร์จะ เรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ ได้เร็วขึ้นนะฮะ ทำเวิร์ดไว้นะครับ แต่เวิร์ดเราอยู่ในตัวเพียบเลยนะ ทำไมมัน ถึงทำเบียร์ไม่ได้ เนี่ยเวิร์ดอยู่ในตัวเพียบเลยเนี่ย ไม่ใช่สูตรเหรอ หรืออย่างไร อันนี้บ่มแล้วนะครับ แยกไว้ อันนี้ยังไม่บ่ม โอเค เอาผลไม้เก็บก่อน เดี๋ยวก็เผลอโยนปูนให้ลูกค้ากิน ร้านกำลังก่อสร้างครับผม มีปูนด้วย มา ทำอะไรต่อ ทำทางหินนะครับ ทางหินน่าจะได้ละสิบแผ่น เอามาวางไว้ก่อน เอามาวางไว้ก่อน เก็บไปก่อนนะ ห้าสิบเราจะได้สักครึ่งหนึ่งไหม เฮ้ย ยังขุดไปไม่ถึงไหนเลยนี่หว่า เอาเลยอีกแล้ว นี่ เอาเลยอีกแล้ว อะไรนักหน้า อ่ะโอเค ต้องหมดก่อสร้างนะครับผมจะได้เอาโอ้โห อันใหญ่ไปไหมนี่ สิบอันแบบใช้กันได้คุ้มค่ามาก โอเค แปดอันนะครับผม หวังว่าจะไม่ขึ้นมาชนแล้วนะ หรือเปล่า น่าจะขึ้นไม่ขึ้นมาชนแล้วแหละเนี่ยมันมันไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะไม่ชนแล้ว เนี่ยงั้นงัดขึ้นมาคืนก่อน เออปลูกคืนก่อน จะได้เนียนๆนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ล้อมรั้วครับผม เอารั้วมาล้อม อ่าว่าฝั่งซ้ายน่าจะไม่ล้อมนะครับผมเพราะว่า มันติดขอบแล้ว ล้อมไปก็เท่านั้น นี่ดีกว่า เอาไม่วางไม่ได้ ติดก้อนหินด้วยก้อนหินเดินทะลุเนี่ย โอเคไม่ทะลุ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ไม่เดินผ่านก้อนหินนะครับ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวก่อนไปเคลียร์กับ ในร้านก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่แป๊บหนึ่ง วันไหน เดี๋ยวก็โดนหรอกนี่ ส้มกินน้ำหมดอีกแล้ว นี่เราขาดอะไรอ๋อ นี่น่าขาดอะไรขาดยีสต์นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นยีสต์เอลทั้งนั้นเลย ไปซื้อยีสต์ก่อน เออและอย่างหนึ่งปลาเนื้อปลาเราหมดนะครับต้องไปซื้อเนื้อปลามาเพิ่ม โอ้ถังน้ำก็หมด เบียร์หมดอีกไหม ยังไม่หมดเนาะ มาเดี๋ยวไปซื้อของเพิ่มก่อน เออนี่นี่อาหาร มันกด ลากค้างไม่ได้ <laughs> มันต้องกดทีละคลิกครับ โอเค แล้วก็ ยีสต์นะครับอ่ายีสต์ในครัวไม่ต้องนะครับเอาชีสไปก่อน เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ตุนไว้ก่อนได้ น้ำตาลด้วย เอ่อ เออยีสต์เอลนะครับผม ใช้เป็นหลักครับผมงั้นก็เยอะหน่อย เอามาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก็หกทองแล้ว ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาทำร้านให้ลูกค้าดู สิบสองนี้ไม่น่าพอครับ คิดว่าน่าจะขาด นี่ต้องอย่างเงี้ยมันถึงจะแปะกันได้ งั้นมันไม่ติดกัน เนี่ย ต้องมาปลูกตรงนี้นะฮะ ให้มันเขียวๆ ปลูกยากมาก คือห่างหายการ ทำฟาร์มไปครับผมมันก็เลยแบบไม่ชินมือ ถ้าช่วงตอนนั้นที่ขุดแปลงเนี่ยโอ้โห มาเถอะชินมือมาก เดินเป็นขุดเดินเป็นขุดอะ โอเคเรียบร้อย นี้จะไม่มีอะไรเลยครับผมวันนี้จะมาตกแต่งร้านนะครับผมอันนี้เราเขาไม่เห็นหรอกครับเราเห็นอยู่ของเราอยู่คนเดียวเนี่ยว่ามัน เหมือนจะไม่ตรง โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ จะเอาอ้าว อ้าว เปิดช่องเก็บของไม่ได้ เอาแล้ว อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็ แวบก่อน เปิดวาร์ปก่อนโอเควาร์ปใหม่ เอ้าเปิดช่องเก็บของไม่ได้เว้นแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวตรงนี้แหว่งไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่ มาเช็คไก่เรากันดีกว่า ไก่ที่มีพื้นที่แต่มันไม่ยอมเดิน เอ้ยได้ไข่แล้ว อ่ะใส่เข้าไปครับผม เติมเติมโอเค อ่ะปิดไว้นะเดี๋ยวหนี <laughs> จะหนีไปไหน เดินออกจาก จุดที่มันอยู่มันยังไม่เดินเลย เก็บมาให้หมดครับอ้าวมีโล่มีไอตัวกั้นแล้ว ไม่ได้ใช้ ผมว่าถ้าเกิดว่าจะใช้จะทำอะไรพวกเนี้ยครับมันต้องรอแบบปิดร้าน อ้าวถังหมดด้วยโอ้ชีวิต งั้นยัดเก็บไปก่อนเลย เอ่อไข่น่าจะอยู่อีกอันนึงนะครับอีกกล่องหนึ่ง ชีสเหรอโอเค ขวดนี้คือจะยัดไว้ตรงนี้หมดเลยนะฮะผมแล้วก็อ่าไข่อยู่นี่จริงด้วย เติมปลาครับเติมชีส แยกของหน่อย โอเค งั้นเดี๋ยวเราพวกนี้เก็บไว้ก่อน พวกพวกนี้คือพวกไหนวะ อ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ อืม แล้วก็ ลืมครับผมตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ลืม คือห้องพักอีกห้องหนึ่งเรายังไม่เปิดเหรอหรือยังไง ลืมเปิดหรือเปล่า ไม่เดี๋ยวต้องไปเช็คตอนร้านปิดนะครับ ว่าลืมหรือไม่ลืม มันเปิดช่องเก็บของไม่ได้จริงๆนะเนี่ย งั้นเราก็ทำไปก่อน อันนี้ทำมาเพื่อทำปูนนะครับผมหินขัดนี่คือทำมาเพื่อทำปูนไว้เอาไว้มาโยนนี่ใส่ ไม่ใช่ดิใส่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ แล้วมันมันว่างมันว่างครับผมตอนนี้คือ ถ้าไม่ไป เก็บ ทรัพยากร ทำอะไรดี มันว่างครับผม อ่ะเก็บแถวบ้านก่อนแล้วกัน เดินไกลๆเดี๋ยวค่อยไปเดินเอง คือตอนนี้ต้นไม้แน่นมากเลยฮะแถวบ้าน เดี๋ยวก็คงจะเหมือนเดิมครับปลูกเพื่อตัดใหม่แล้วกัน แต่ตอนนี้มันถางหญ้าไม่ได้มันเต็ม <laughs> ไม่เต็ม มันเออครับ คนเล่นนะครับเออ <laughs> มันกดไม่ได้แล้วบอกมันเต็ม โอเคนะครับผมก็นี่ตรงนี้มันวางในนี้ได้ไหมเทียนหน้าร้านเนี่ยได้ดิ เอ้าแล้วมันมีเสาไว้ทำไมนี่ มันวางเทียนไม่ได้ เนี่ยเสาเนี่ย เนี่ยมันเลื่อนได้แต่วางเทียนไม่ได้ เนี่ยจะปักเทียนให้เนี่ยนะ เช็คก่อนเช็คก่อนเอ คือสว่างขึ้นทันตา แต่มันมีจุดแหว่งอยู่นะครับเดี๋ยวเติมเอ้ย เติมให้เดี๋ยวเติมให้ เติมเติมเชิงเทียนเข้าไปครับผม ถ้าเราขยายพื้นที่ร้านเราต้อง ซื้อไม้กวาดเพิ่มนะครับ เพราะไม้กวาดที่มีอยู่ว่าน่าจะกวาดไม่ทัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปขยายพื้นที่ด้านข้าง ให้มันแบบว่ากว้างขึ้น แล้วจะไม่ไม้กวาดแบบว่าถ้าเกิดอันนี้ไปกวาดตรงนู้นอยู่ มันจะกลับมาไม่ทันนะครับถาดชีสอะไรมันมีชีสกับองุ่น <laughs> คือสว่างจากโซนหน้าร้านเลยนะเนี่ยโซนลูกค้าอ้าวคนสำคัญมาติดดาวมาเลย สำคัญคือนั่งกินทั้งวันครับผม นี่คือสำคัญของร้านแล้วครับ เออ จริงๆแล้วก็คือก็คือว่างแหละครับไม่รู้ทำอะไรก็มาขุดเล่น ผมกำลังคิดอยู่ว่าฝั่งด้านขวาด้านนี้ จะ กั้นโซนดีไหมหรือว่าปล่อยโล่งๆไปเลยหลังร้าน หรืออาจจะแบบ ไงขุดเชื่อมกันให้หมดเลยเป็นผืนใหญ่ๆเลย ผืนเนี่ยหนึ่งหน้าจอ เนี่ยผืนหนึ่งหน้าจอนี้เลยเต็มๆเอาหุ่นไล่กาออกมาปักตรงกลาง อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ วันนี้เราคงได้เท่านี้ครับได้เท่าที่นี่ครับเท่าที่เห็น มาทำพื้นนะครับผมล้อมรั้วนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าอาแปะจะเปิดช่องเก็บของได้หรือยัง สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันนะครับทุกคนบายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก่อนแล้วค่อยปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวขอไปหาทรัพยากรด้านบนก่อน จะได้ไม่เป็นการ เสียเวลาผู้ดูนะครับผม วันๆเห็นแต่เก็บทรัพยากรอย่างเดียว ก็เลยจะเน้นๆแบบว่าวนๆอยู่แถวร้าน บ๊ายบายครับ แขกคนสำคัญ บ๊ายบายครับผมท่านผู้ชมทั้งหลาย